ขอเชิญนะคะประธานในพิธีค่ะนายไพโรจน์ กุลวานิชค่ะ พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผม ในนามของผู้จัดพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย การได้มามีส่วนร่วมที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ วันนี้ เป็นกิจกรรมหนึ่งในในส่วนที่ จังหวัดเชียงใหม่พาณิชย์เชียงใหม่รับผิดชอบก็คือในส่วนของเหมือนกับเป็นหัวหน้าทีมของเรื่องออร์แกนิก ของภาคนะฮะวันนี้ครับเพื่อเพื่อความสถาพรและก็เสถียรความมั่นคงของพวกเราต่อไปครับขอบคุณครับ
บุกป่าฝ่าดง ผมก็ไม่มีหอประชุม สหกรณ์
ซึ่งตอนนี้ก็หวังว่าปีหน้าปี ห้าแปด เนี่ย เอ อี ซี เกิดขึ้นเนี่ย ก็คงอะไรก็คงง่ายขึ้น
เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาท
ที่ผลักดันเรื่องเกษตรอินทรีย์นั้นมา
ของกาแฟเนี่ยเครือข่าย
เกี่ยวกั เหมือนกับสินค้าเกษตรกรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ปรากฏว่าเราหาสลัด หาน้ำสลัดดีๆหาผักผลไม้ที่แบบสามารถซื้อไปทานได้เลย
รับไปเลยค่ะ รับไปเลย มันต้องถูกเลยค่ะนะคะหนูขึ้นมาขนาดนี้แล้ว รายงานนะคะพิธีมอบรางวัลการประกวดร้านค้าค่ะ งาน นอร์ทเทิร์น ออร์แกนิค สองพันสิบสี่ นะคะ โดยคุณนะคะณัฐทิสาพิชยานนท์
ซึ่งกิจกรรมที่สำคัญคือการจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้า นอร์ทเทิร์น ออร์แกนิค สองพันสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงตลาดสินค้าในท้องถิ่น
ด้านของร้านพิงธรรมชาตินะคะ ร้านสมุนไพรทุ่งสายทองจ่ายภาพร่วมกันนะคะทำพิธีต่างๆรวมแล้วก็สินค้ายอดเยี่ยมนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะขอแสดงความยินดียินดีนะคะกับผู้ที่ได้รับ
ประกอบการร้านเนี่ยการจัดร้านเนี่ย ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งซึ่งอย่างน้อยถ้าจัดแล้ว
นะคะก็สามารถเที่ยวชมแล้วก็เลือกซื้อสินค้านะคะ เกษตรอินทรีย์ออร์แกนิกนะคะ ไร้สารพิษปลอดภัยนะคะ ต่อร่างกายของคุณอย่างแน่นอน เลือกซื้อกันได้ถึง ห้าสิบ ร้านค้าเลยนะคะ